วันนี้มาอยู่ในพื้นที่แปลงนะครับแปลงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับเพราะฉะนั้นในการปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับเราใช้หลักเกณฑ์ของหลักทฤษฎีใหม่ปรับปรุงพื้นที่ให้มีพื้นที่น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่นา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่โคกพื้นที่สวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยคอกสัตว์อะไรต่างๆนี่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าตรงนี้ทำไปเพื่ออะไรเป็นการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาชุมชนเราเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นนี่ในพื้นที่หนึ่งไร่หลักสำคัญก็คือพออยู่พอกินในครอบครัวที่สำคัญคือการพึ่งพาตนเองสมมติว่าเกิดวิกฤต โควิดนะครับไปไหนไม่ได้ในพื้นที่นี้มีอาหารการกินทุกอย่าง มีข้าวกินมีปลากินมีเป็ดมีไก่มีพืชมีผักหลังจากกินพอสามารถเอาไปขายได้ที่สำคัญนะครับเราไม่ได้ทำในเชิงของเศรษฐกิจหรือทางธุรกิจแต่เราเชิงในการให้การเรียนรู้มีคนต้นแบบนะครับครัวเรือนนี่คือครัวเรือนต้นแบบแล้วเราก็ให้คนอื่นนะครับที่อยู่ในบ้านนี้มาเรียนรู้ถ้ามีมากนะครับเราก็สามารถที่จะแปรรูปแปรรูปถนอมอาหาร ทำเป็นสินค้าโอท็อปถ้าแปลงพื้นที่เราทำได้สวยเราก็สามารถปรับปรุงให้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวได้เพราะฉะนั้นการทำโคกหนองนาเนี่ย ไม่ใช่ทำแค่กระบวนการต้นน้ำพอมีพอกินเท่านั้น แต่มันสามารถขยายผลไปสู่ตัวอย่างได้ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารและที่สำคัญนี่เราต้องการความมั่นคงในเชิงสิ่งแวดล้อมปลูกต้นไม้ห้าระดับแล้วก็การจัดการขยะสิ่งของทุกอย่างที่อยู่ในแปลงนี่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดอันนี้คือเป็นตัวอย่างความสำเร็จนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับหรือมีความสนใจขอให้เปิดใจก่อนเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็สามารถบริหารจัดการพื้นที่นะครับเพื่อสร้างมูลค่านะครับโดยตัวของมันเองได้
วันนี้เนี่ยสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนได้พยายามขับเคลื่อนตอบโจทย์ใหญ่อันหนึ่งก็คือในทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งมีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนโดยเฉพาะในชนบทนะครับ เราทำงานภายใต้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและก็ในช่วงวิกฤตโควิดนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนวางยุทธศาสตร์ที่จะสร้าง รูปธรรมของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเป้าหมายเป็นความฝันของเราที่เรียก Change for Good นะฮะโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายแล้วว่าเป็นทางเลือกที่เป็นทางรอดในทุกวิกฤต เป็นวิธีการที่จะนำสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืน พึ่งตัวเองได้ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงนะครับ แต่ความหมายที่แท้ของโครงการนี้คือเราไม่ใช่เป็นต้นแบบในเรื่องของการเกษตร เรื่องของโคกของหนองนะครับ แต่คำใหญ่ก็คือต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนั่นเอง แล้วก็มีคำคำหนึ่งที่มันเห็นรูปธรรมก็คือประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะฮะ อันและสุดท้ายความสำเร็จของโครงการนี้มันก็คือการเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นๆได้เกิดแรงบันดาลใจได้เกิดความเชื่อมั่นว่าทางเลือกนี้มันทำได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เดินในแนวทางนี้ได้อย่างเชื่อมั่นนะครับ
สำหรับโครงการโคกหนองนาของกรมการพัฒนาชุมชน เป็นโครงการซึ่งน้อมนำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงมา ใช้ในการปลูกพืช ใช้ในการดำรงชีวิตหนึ่งโครงการของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยยังมีแหล่งน้ำในการที่จะใช้ในการบำรุงดินปลูกพืชต่างๆนะครับให้ได้รับผลสามารถที่จะบริหารจัดการพื้นที่เต็มศักยภาพได้นะครับท่านคงเห็นว่าหลายปีที่ผ่านมาพอชาวบ้านลงไปทำแล้วก็เห็นผลว่าเออทำได้จริงมีประโยชน์นะครับซึ่งได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดีเราทำให้ดูทำให้เห็นมีผลงานไปเชิงประจักษ์ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนจังหวัดเองนะครับมีหน้าที่ในการที่จะ แปลงนโยบายของกระทรวงมหาดไทยของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับไปสู่การปฏิบัติถ้าพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเออทำแล้วดีทำแล้วเกิดประโยชน์แน่นอนฮะเขาต้องร่วมมือแล้วก็เขาให้ร่วมกันในการที่จะให้การสนับสนุนถึงแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นมาไม่นานนักนะครับ แต่ว่าผมมองเห็นถึงความยั่งยืนของโครงการแห่งนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าโครงการโคกหนองนาโมเดล ประสบความสำเร็จและมีความยั่งยืนนะครับมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนเราสามารถที่จะอยู่ได้สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยของเราได้ตลอดไปครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกรมการพัฒนาชุมชนก็จะเก็บบันทึกภาพดีๆเหล่านี้นะครับไปทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้เห็นว่าการทำโครงการนี้นะครับเกิดประโยชน์อย่างไรและก็สามารถที่จะช่วยชีวิตพวกเราได้นะครับให้มีความมั่นคงทางด้านอาหารตอนนี้เริ่มเห็นพืชพันธุ์ที่ได้ลงไปนะครับและก็น้ำก็เริ่มจะมีและก็แปลงนาก็ได้ทำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับการทำโครงการนี้แทบจะปัจจัยสี่ทั้งหมดเนี่ยแทบจะครบเลยนะครับ